สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jungle Joe JJ Channel นะครับวันนี้ก็ มาเดินเล่นที่หาดเล็กจังหวัด พังงานะครับที่อยู่ที่ เขาหลักนะครับ จะมาดูหาดทรายสีดำนะครับก่อนที่เราจะเข้าอุทยานก็มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนไทยก็20 บาทเองนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่ 20 บาทแล้วก็ชาวต่างชาติก็200 บาทนะครับ แต่ หาดเล็กนี่นะครับเป็นหาดที่ ชาวไทยไม่ค่อยได้รู้จักกันเพราะว่า มันมีชื่อว่า Small Beach White Sand Small Beach Small Beach White Sand อะไรนี่สักอย่างนะครับก็คนไทยก็จะเรียกว่าหาดเล็กนะครับ นี่เราก็เดินเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ วันนี้ก็ เมื่อกี้แดดยังดีอยู่เลยครับแต่นี่ เริ่มจะมืดครึ้มแล้วครับฝนมานี่ดิเขาบอกว่า สาวพังงาฟ้าภูเก็ตนะครับเชื่อไม่ได้ ไอ้นี่มันเป็นในเนื้อเพลงนะครับที่เขาบอกว่าสาวพังงาฟ้าภูเก็ตนี่เชื่อไม่ได้ ก็เพราะว่าเราไม่รู้นะครับอยู่ดีๆแดดออกอย่างเมื่อกี้ตอนนี้มัน ดูสิครับมืดครึ้มมาแล้วครับ
บอกว่าสาวพังงา เขาว่าฟ้าเมืองภูเก็ต สองสิ่งนี้ขี้แท้ หกเจ็ดเชื่อไม่ได้แล้ว
นี่ตรงนี้ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับก็คือบอระเพ็ด นะครับซึ่ง บอระเพ็ดนี้ก็จะมีรสขมนะครับ นี่ ลักษณะของใบเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับใบโพ นี่ นะครับคล้ายๆใบโพ แล้วก็เขาจะเป็นเถาอย่างนี้แหละครับ ซึ่ง รสชาติเนี่ยขมนะครับแล้วก็ รสชาติขมแล้วก็เขื่อนมากเลยนะครับ เป็นยาสมุนไพร แก้ได้หลากหลายชนิดนะครับเนี่ย หลากหลายโรคด้วยนะครับ นี่ที่ก็บอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับโอเคแดดเริ่มมาอีกแล้วครับ นี่ไงครับ ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลย หลังจากที่เดินมาประมาณ10 นาทีนะครับก็เราก็ได้ยินเสียงคลื่นโอ้โห คลื่นทะเลนี่ดังมากเลยช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่มรสุมอยู่นะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เพราะว่าพิษของโควิด ทำให้นักท่องเที่ยว หายไปหมดเลย มาดูที่นี่เลยครับมาถึงแล้ว หาดเล็กหรือที่เรียกว่า Small Beach นะครับ ก็ นี่ก็เป็นหาดเล็ก หาดเล็กบีช แล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ทางออกก็คือทางที่เรามาเนี่ยครับก็คือเข้าได้ทางแล้วก็ออกทางหรือว่าถ้าเราจะเดินเส้นศึกษาธรรมชาติได้ก็เดินไปเส้นนู้นได้นะครับ ก็ทางออกนะครับ แล้วก็ข้อห้ามของที่นี่ก็คือ ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลักรำรูไม่เก็บและทำอันตรายต่อพืชสัตว์และ แร่หินนะครับ ห้ามให้อาหารปลาด้วย แล้วก็จะมีสะพานอยู่ทางด้านนู้น แต่ก็เข้าไปชม ดูหาดทรายที่นี่กันก่อน นี่นะครับถึงแล้วครับนี่ก็คือหาดเล็กนะครับ หรือที่เรียกว่า Small Beach นะครับ ก็เห็นนักท่องเที่ยวประมาณ คนสองคนนะครับที่อยู่ ที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับเห็นประมาณ2คน เหตุผลที่เรียกว่า หาดเล็กหรือ Small Beach นะครับก็มาจาก หาดที่มีขนาดเล็กนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ก็ ไม่ถึงประมาณ200 เมตรได้ไหมประมาณ200 เมตรได้นะครับจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับ แล้วก็นี่ หาดทรายที่เขาบอกว่า หาดทรายดำนี่หาดทรายดำ จริงๆแล้วไม่ต้องไปถึงนางทองก็ได้นะครับหาดทรายที่นี่ก็มีสีดำนะครับ ซึ่ง นี่นะครับแวววาวแวววาวนะครับ ก็เป็นหาดทรายดำ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดทรายสีดำเช่นกันครับโอ้ตรงนี้สวยเลย หาดทรายสีดำนี้นะครับจริงๆก็ ไม่ใช่ เป็นเพราะ สิ่งปฏิกูลไม่ใช่ว่ามันเป็นเพราะ ความสกปรกของหาดนะครับเราจะเห็นได้ว่าความแวววาวเนี่ยครับ นี่ มันเป็น ขี้แร่นะครับชนิดหนึ่งเป็นเศษแร่นะครับซึ่งที่จังหวัดพังงาเนี่ย มีชื่อเสียงมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการทำเหมืองแร่ ในอดีตนะครับเมื่อหลายหลายสิบปีที่แล้วนะครับจึงทำให้ที่นี่นะครับ ได้ชื่อว่า อำเภอตะกั่วป่านะครับก็เป็น พวกแร่นะครับชื่อที่มาของอำเภอตะกั่วป่าก็เป็นเพราะ ที่นี่นะครับมีแร่ ดีบุกอยู่เยอะนะครับ นี่ก็เป็น ที่เขาบอกว่าหาดทรายสีดำ นะครับ ลักษณะของทรายที่นี่นะครับจะผสม กับแร่นะครับไอ้สีดำๆนี้ไม่ใช่ทรายนะครับมันก็เป็นเศษแร่นะครับ เห็นไหมครับ มันเลยทำให้เป็น หาดทรายนี่จะเป็น มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับถ้าเราคุ้ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แร่นี่ก็เศษแร่นี่ก็อยู่ ปนกับ ทรายเลย เห็นไหม แล้วนี่จะเป็นน้ำจืดนะครับที่ไหล ลงมาจากภูเขา เนื่องจากว่าแร่มันหนักมันก็เลยทำให้แร่เนี่ยเป็นอยู่เป็นเส้นนะครับแร่นี้จะหนักกว่าทรายนะครับ เศษแร่นี้จะหนักกว่าทรายเขาก็เลยทำให้ดูเป็นเส้นคล้ายๆกับงานศิลปะเลย เห็นไหมครับเนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นทราย ที่มีค่อนสีที่ดำ นิดหน่อยมีสีอ่อนๆนะครับเพราะว่ามันปนอยู่กับทรายอ่ะ แต่ตอนนี้ ที่ตรงนี้ที่เราจะเห็น แร่เยอะกว่าทรายเพราะว่าแร่นี้มันหนักกว่าทราย มันก็เลยทำให้เวลาน้ำชะไปเนี่ยทรายมันก็ไปเห็นไหม เนี่ยแล้วแร่มันก็ยังอยู่นี่เห็นไหมครับเหมือนครับสมมุติว่าเราเอาทรายลงมา ตั้งไว้ตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ ทรายเนี่ย มันก็จะโดนน้ำชะเพราะว่าทรายเนี่ยมันเบากว่าแร่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ชาวบ้านเขาร่อนแร่เนี่ยครับเขาก็ต้องใช้น้ำแล้วก็ร่อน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 เอาทรายออกพอทรายออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเหลือแต่แร่นี่เห็นไหมครับนี่เมื่อกี้เนี่ย ทรายเป็นกองเป็นกำเลยที่ผมเอามาใส่เนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอน้ำชะไปเนี่ย มันก็ไปตามน้ำนี่เห็นไหมนี่ไปทรายที่ผมกองไว้เมื่อกี้ก็ไปตามน้ำอย่างนี้ มันก็เลยทำให้แร่เนี่ยยังเหลืออยู่เพราะว่าแร่เนี่ย เป็นธาตุที่หนักนะครับมันก็เลยทำให้ เนี่ย น้ำเนี่ยสามารถที่จะชะ ทรายไปได้แล้วแร่ก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวลองดูอีกกำหนึ่งนะครับ ลองดูอีกว่าที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่านะครับนี่ ดูเลยดูชัดๆเลยครับ อาจจะเยอะไป นี่ละลายมาก่อน นี่ครับเห็นไหม นี่เห็นไหมทรายไปแล้วนี่ทรายไปแล้ว เห็นไหมนี่ทรายไปแล้ว พอทรายไปปุ๊บเนี่ยแร่นี้มันก็จะอยู่แบบนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าหาดทรายดำเห็นไหมนี่ทรายไปแล้ว โอเค นี่คือ หาดทรายสีดำ จริงๆมันไม่ใช่สีดำเพราะหาดทราย มันสีดำ เพราะแร่นะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับหาดทรายดำ ของหาดเล็กนะครับเดี๋ยวผมก็จะพา เพื่อนๆไปเดินศึกษาธรรมชาติดูแถวๆนี้นะครับ อะไรวะ อ๋อ ก็เป็น ปูเสฉวน แต่ปูเสฉวนตัวนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เห็นไหมล่ะ เขาใช้อะไรทำ กระดองใช้อะไรทำบ้านเขานี่เห็นไหมครับนี่ โอ้ย นี่นะครับอันนี้เป็นหอยบกนะครับเป็นหอยทากบกมันเป็น หอยทากบกหรือเขาเรียกว่าหอยหอมใช่ เนี่ยครับ แล้วก็แสดงว่าพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็ มีหอยหอมโอ้ยหนีบปูหนีบมือโอ้ยปูหนีบ โอ้ดูเขาหนีบตัวหนีบมือโอ้โหดูหนีบมือผม ถ้ามีหอยหอมอยู่เนี่ยแสดงว่าธรรมชาติที่นี่ยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับมีทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำทะเลนะครับเพราะเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าที่นี่มีน้ำทะเลอยู่ด้วย เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกนี่นะครับนี่ก็คือหอยเฮ้ยไม่ใช่ปูเสฉวนนะครับเมื่อก่อนนี่ผมเรียกว่าหอยเดินได้นะครับ น่ารักมากแต่ว่าเนี่ยเขา เพราะว่า อุ้ย เดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยว เอาอย่างนี้เลย ไม่จับแล้วนี่นะครับ ก็ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าปูเสฉวนเนี่ย เขาก็จะหาเปลือกอะไรก็ได้บางทีเราก็เห็น เขาใช้เปลือกหอยทากนะครับที่ตายแล้วอ่ะเป็นกระดองเป็นบ้านของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปเห็นอะไรที่เขาสามารถที่ว่าเข้าไปอยู่ได้ เขาก็จะมุดเข้าไปอยู่เลยนะครับนี่ก็เป็นหอยหอมนะจริงๆเนี่ยลักษณะเนี่ยหรือว่าหอยปากแปรนะครับ มี เป็นหอยบกนะครับเป็นหอยน้ำเป็นหอยบกนะครับไม่ใช่เป็นหอย ทะเลนะครับ เห็นไหมล่ะครับ บางครั้งเราก็ไปเจอนะครับเขาอยู่ในเปลือกหอยทากด้วยเหมือนกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ พามาดู หาดทรายสีดำเราก็จะไปจากหาดเล็กแล้วครับ